เช้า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 มาตะวันยิ้มแฉ่งแม้เราจะพบแดดแรงเราเปิดทีวีเราสุขใจรับข่าวกันไปให้เบิกบานเราสุขสำราญ รับเช้าวันใหม่
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CFQ Plus และ L3 by Duo Star Beauty
เขาพบข่าวคำเติมสิ่งบันเทิงให้สุขใจรับสุขกันไปให้ตื่นตาพวกเราเฮฮา
ครับ สวัสดีปนัดดาค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทั่วไทยที่เปิดมอเดิร์นไนน์ทีวีดูตกมันส์บันเทิง
สวัสดีค่ะพี่บอย ตกมันด้วยนะคะ
ค่ะสนุกสนานกันนะเฮฮาเช้านี้อยู่กัน2คนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าวสินมาแล้ววสินไปอเมริกานะฮะ
ใช่ ก็จริงๆแล้วกลับวันนี้นะ
มาถึง 11 โมงเที่ยงแหละ
11 โมงแต่กว่าจะได้กระเป๋าออกมานู่นนี่นั่นก็อ่ะช่างเขาเถอะให้เขาได้พักบ้างนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ข่าวอุ้ยก็มีให้กรุบกริบกรุบกริบกันไป
ใช่ ใช่แต่ว่าต้องแจกกระเป๋ากันก่อนตามสัญญาเหมือนเดิมนะครับลำดับที่
ค่ะ
14 แล้วก็ 30 ซึ่งก็เป็นหมายเลขของทีวีดิจิตอลของอสมทนะฮะที่ดูแลอยู่
ค่ะ
2 ช่อง 14 ก็คือ MCOT Family แล้วก็
อืม
ช่อง 30 นะฮะ MCOT HD นะฮะวันนี้แจกกระเป๋าสีสันสวยงามเหมือนเดิมหลายคนก็อยากได้ปนัดดา
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ4ตอง1ตอง3นะคะ4111333วันนี้
นะฮะ
SMS กันให้กระหน่ำเลยนะคะว่าคุณอยู่ตรงไหนอะไรยังไงจะชมจะติจะอะไรเนี่ยเขียนมาได้เลยเราอ่านทุกข้อความ
แล้วก็ให้อนุญาตด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าท้องถิ่นไหนใกล้ๆบ้านท่านเนี่ยนะฮะมีงานอีเวนต์อะไรหรืองานเทศกาลบอกนิดนึงบางทีคนกรุงเทพนะฮะใกล้ๆสุพรรณอยุธยาปทุมอะไรเงี้ยจะได้แวะขับรถไปใกล้ๆเสาร์อาทิตย์วันนี้วันศุกร์แล้วเสาร์อาทิตย์ได้พักผ่อนกันก็จะได้ตามไปล้านลาอย่างนี้
ค่ะ อืม จริง ค่ะ เหมือนวันอาทิตย์นี้นะคะบุ๋มก็จะไปสอน
ที่ไหน
บรรยายพิเศษที่ศรีปทุมบางแสนเนอะ
อ๋อก็เธอก็ไปกินไก่ย่างด้วยนะแถวนั้นไก่ย่างอร่อย
ไก่ย่างข้าวเหนียว
จริงๆนะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่จะไปเรื่องของชาวบ้านเนี่ยไปเรื่องของเธอก่อนปนัดดาเมื่อวานนี้นะฮะเราก็ได้ภาพจากบุ๋มนี่แหละส่งมาให้ทาง
<laughs> เหนียวไข่ ค่ะ อ้าว
NineEntertain ทางข่าวบันเทิงของอสมทเราเนี่ยนะฮะภาพพรีเวดดิ้ง
อันนี้ถ่ายจากมือถือนะคะต้องบอกไว้ก่อนว่า
ต้องบอกว่า
ถ้าเกิดทางร้านเขาเนี่ยเขาจะถ่ายได้สวยกว่านี้แน่นอน
อันนี้ถ่ายด้วยมือถือก็คือเก็บมาให้ดูก่อนภาพยังไม่ได้เอาไป
ใช่
เติมแต่งให้มันดูฟุ้งฟิ้งงุ้งงิ้งหรือเอาไปตัดแสงเอาเรียกเอาไปปรับสีอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
เมื่อวานนะปนัดดาเธอต้องดีใจ
ยังไม่ ได้รีทัชหุ่น
ปนัดดาจะบอกว่าเธอต้องดีใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะ
<laughs> ว่า ค่ะ
พอเราเอาภาพลงเนี่ยตอนประมาณสัก2 ทุ่ม
ค่ะ
ทุ่มกว่า2 ทุ่มเนี่ยมีคนเข้ามาดูภาพเธอเกือบ2 ล้านคนนะ
ฮะ
Facebook NineEntertain เนี่ยนะฮะเป็น Facebook ข่าวบันเทิงที่มียอดคนมากดไลค์มาเป็นแฟนเพจเยอะที่สุดตอนนี้เกือบ 1.6 ล้าน 1.5 ล้านกว่าๆเข้าไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็ถือเป็นเว็บไซต์ข่าวบันเทิงเพียวๆนะอาจจะมีเว็บไซต์อื่นที่เล่าข่าวบันเทิงด้วยแต่ก็จะมีข่าวการเมืองมีเว็บโป๊มีนู่นมีนี่มีหลายเรื่องเข้ามาแต่ถ้าแบบNineEntertain
อ่า ค่ะ อ่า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  ค่ะ
เนี่ยเพียวๆเฉพาะข่าวบันเทิงอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้ 1.5 ล้านกว่าๆ
โอ้โห
เมื่อวานนี้เฉพาะ 1.5 ล้านเนี่ยแต่มีคนแชร์คนอะไรแล้วแต่ออกไปเนี่ยมีคนเห็นภาพ wedding ของเธอเนี่ยเกือบ2 ล้าน
โห
สัปดาห์หนึ่งใน Facebook 9N เนี่ยนะฮะมีคนเข้ามา
ค่ะ เยอะเนาะ
วนเวียนติดตามข่าวเนี่ย10 ล้านต่อสัปดาห์
โอ้โห
10 ล้านเพจต่อสัปดาห์
อย่างนี้มาซื้อสปอนเซอร์ในเพจนี่ก็รวยแล้วนะก็ดังแล้วเป็นที่รู้จักแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนไม่เคยขายอะไม่เคยขายใครมาโปรโมทอะไรเราก็ให้โปรโมทฟรี
เออดีจัง
แล้วไงจะแต่งเมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้ถ่ายที่บ้านปรารถนาวนาลัยที่แถวองครักษ์ค่ะ
สวยเนาะ
ค่ะค่าเช่า บ้านหลังนี้เนี่ยผมเคยใช้ถ่ายละครกี่เพ้าไง เรื่องกี่เพ้าแล้วก็ ค่าเช่าวันละแสน
อุ้ยแต่ข้างในมันสวยมากเลยอ่ะ
ค่ะ สวยมากแต่บ้านนี้ไม่มีคนอยู่นะคะเขาแค่เป็นบ้านที่ปลูกขึ้นมาเพื่อใช้ปาร์ตี้ปีละครั้งของเจ้าของบ้าน
ฮะ ใครเป็นเจ้าของคะ
นี่คือ
ดิฉันอยากรู้จักค่ะ
คุณแม่ของเจ้าของเพลินวานอะ
โอ้ตายแล้ว
แมนชั่นเซเว่นน่ะ
โอ้ตายแล้วรวย่จริงอะไรจริงนะคะ
ใช แล้วต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ดูที่อ่ะ
อ๋อตาย
จริงๆค่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนมีกี่ชุดพรีเวดดิ้งของเธอถ่ายกี่ชุดเมื่อวาน
มี เมื่อวานถ่าย9ชุด
ไหนก่อนเธอจะไปถ่ายเธอบอกฉันไงว่าตอนกินข้าวเช้าด้วยกันบอกว่าพี่บอยบุ๋มไม่ค่อยอยากจะถ่ายหรอกเพราะว่าเบื่อเหนื่อยเวลาไปถ่ายพรีเวดดิ้งแต่นี่ขนาดไม่ตั้งใจจะถ่ายออกมาเนี่ยโอ้โหสวยหวานโรแมนติกมาก
ค่ะ จริง ค่ะ คือทีมต้องบอกว่าทีมงานเขามืออาชีพเขา
ของใคร
ของพี่ปลาฟินาเล่ค่ะ
พี่ปา
พี่ปลาฟินาเล่เขาจัดให้หมดเลย
ซึ่งเป็นขวัญใจของพี่ๆน้องๆดารานะฮะก็เข้ามาดูแลงานเวดดิ้งโดยเฉพาะงานชุดไทยของนางเนี่ยนะฮะพี่ปลาเนี่ยจัดเต็มมาก
ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะก็พี่ปลาก็ดูแลทุกชุดเลยนะคะทั้ง9ชุดเลยแล้วก็ทั้งช่างหน้าช่างผมช่างหน้าก็พี่หัวเลยแหละ
โอ
ใช้ระดับ้นั้นเลยนะคะแล้วก็เลยทำให้ผมเนี่ยดูอ่อนวัยลง10 ปี
อ่อนวัย
<laughs> แล้วก็ถ่ายคือที่เห็นเนี่ยคือยังไม่ได้ retouch ยังไม่ได้จัดภาพยังไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
รีทัชทำไมอ่ะหน้าเราก็ดีอยู่แล้วอ่ะ
นี่ใช้มือถือถ่ายกันเองเนี่ยมือถือเซลฟี่ถ่ายกันเองนะคะอันนี้ก็ยังไม่ได้ retouch อะไรผมแค่แต่งแสงให้มันดูเป็น sepia นิดเดียวแค่นั้นเอง
สวยนะ
ให้มันเข้ากับชุดตอนนี้ที่ถ่ายเดี่ยวเพราะว่าเจ้าบ่าวหลับ
แต่ happy มากนะ
<laughs> ไม่ยอมตื่น
ไม่ไหวเลยใช่ไหมเหนื่อยเปลี่ยนหลายชุดและ
<laughs> ไม่ไหว
happy มาพอภาพออกมาเบื้องต้น
นางเหนื่อย happy มากค่ะคนชมเยอะมากด้วยแล้วก็ออกมาก็คือมันเกินกว่าที่คิดไว้นะคะเพราะตอนแรกเนี่ยไม่กะว่าจะถ่ายเพราะว่าเกรงใจหลายๆอย่างไม่อยากให้ดูยุ่งยาก
แล้วช่วงนี้แสงดีด้วยนะ
แต่อากาศดีแล้วค่ะแล้วก็อากาศเย็นถ่ายสบายอย่างที่เห็นนะคะก็ออกมาทำให้ได้ภาพประทับใจก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่ปลาด้วย
และงานจริงวันไหนปนัดดา
วันจริงวันที่18มกราค่ะ
18 มกราคมที่ไหนเชียงรายใช่ไหมเหมือนเดิม
ค่ะเชียงรายเหมือนเดิมค่ะ
ชาวเชียงรายก็ไปแห่หน้าแห่หน้า
ตอนนี้ ก็กัน
เจ้าสาวได้ค่ะ
ตอนนี้ที่ชาวเชียงรายก็บอกว่า งานวันที่18คือนัดกันเหมือนงานจังหวัดน่ะ
โอ้ตาย
<laughs> น่ารักมากคนเชียงรายน่ารักมาก
จากเรื่องของคนใกล้ตัวกันแล้วนะฮะก็ไปกันที่เรื่องของคนไกลตัวกันบ้างแต่หลายคนก็สนใจสำหรับเรื่องของน้องจ๋านะฮะเมื่อวานนี้ออกมางานอีเวนต์งานหนึ่งก็ต้องตอบประเด็น2ประเด็นก็คือประเด็นแรก
ค่ะ อืม ค่ะ
เลิกกับคุณกิ้งมหากิจสิริจริงหรือเปล่าคุณกึ้งโทษทีคุณกึ้งนะฮะ
คุณกึ้ง ค่ะ ค่ะ
มหากิจสิริหรือยัง
อืม
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับไปแล้วนะฮะว่าเรียบร้อยนะฮะปิดประตูความรักไปเรียบร้อยแล้ว2เดือนกว่าๆหลังจากคบหากัน4ปีส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือหลังจากมีข่าวก่อนหน้านี้แหละคุณจ๋ายังไม่ได้ออกมา
ค่ะ อืม
confirm ว่า คุณกึ้งเนี่ยไปกินข้าวกับอ้ำพัชราภาซึ่งตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องความรักอีก
อ่ะ
ก็เลยเมื่อวานนี้นะฮะจ๋าก็เลยบอกว่าขอตอบปัญหาตัวเองแล้วกันว่ายอมรับว่าเลิกนะฮะกับแฟนหนุ่ม
ก็เลยต้อง ค่ะ คือผมเจอจ๋าเมื่อ4 เดือนก่อน
อ่ะ
ก็เลยถามว่าจ๋าตกลงยังไงวะทำไมไม่เปิดตัวทำไมไม่คืบหน้าทำไมไม่อะไรจ๋าหันมาแบบด้วยหน้าเครียดมากแล้วก็บอกว่าพี่บุ๋ม
อ่า อ่าอ่า
คือ จ๋าเหนื่อยอะ
อ่า
จ๋าเหนื่อยมากจ๋ารู้สึกว่า คบกันมาพี่กว่าจะได้แต่ละ step เนี่ยของความพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย จ๋า พยายามหลายหลายอย่างมากทั้งเรื่องของการคุยก่อนแล้วตื้อก่อนแล้วงอนก่อนแล้วหลายมุกกันแล้วกว่าจะได้แค่เอารูปโพสต์ลงอินสตาแกรมปีกว่า
อืม เขาก็จะเปิดตัวพูดง่ายๆแล้วมันก็มีข่าวลือไงว่า
คือแล้ว 3 ปีก็ไม่เคยเอาหนูไปพาหนูไป
ไม่ออกงาน
ออก ไม่ใช่ออกงานไปเจอครอบครัวเขาเลย
ก็นี่ไงก็ไม่มีข่าวมาบอกว่าครอบครัวของฝ่ายชายเนี่ยนะฮะไม่
ก็นี่
happy ไม่ผ่านค่ะคุณสมบัติของคุณจ๋าเนี่ยไม่ผ่านที่จะเป็นสะใภ้มหาเศรษฐี
เดี๋ยว คุณสมบัติของน้องจ๋าเนี่ยไม่ผ่านยังไงคือเป็นทั้งนางเอกสวยสิเป็นนางเอกหนังเยอะแยะมากมายนะคะเป็นสาวฮอตคนหนึ่งสวยอยู่แล้ว
สวยไหม เออ สวยไหมสวย แล้วก็
เรียนด็อกเตอร์ด้วย
ฉลาด
แล้วก็เป็นคนฉลาดเก่งขยันทำงานงานพิธีกรก็ได้งานพรีเซนเตอร์ก็เยอะแล้วยังไงอ่ะ
เก่ง เธอเดี๋ยวนี้เขาอาจจะใช้สูตรเรือล่มในหนองไงเงินต่อเงินหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เท่าที่รู้อย่างเดียวก็คือว่าแว่วๆมามีคนเมาส์จากข้างนอกมาว่า
อืม
ทางนั้นอาจจะไม่ค่อยรู้สึกถูกโฉลกกับคำว่าดาราสักเท่าไหร่
ประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นประเด็นขึ้นมาเมื่อวานนี้ว่าเดี๋ยวจ๋าตอบคำถามคือพูดง่ายๆคุณผู้ชมจ๋าเมื่อวานนี้เจอไป2ประเด็นก็คือเลิกแล้วใช่ไหมกับ2ก็คือเลิกปุ๊บผู้ชายของเธอน่ะ
ค่ะ
ไปกิ๊กกักกับอ้ำพัชราภาหรือเปล่า
จะ คือจ๋าบอกว่าทำไมที่ผ่านมาเนี่ยที่น้อยใจเนี่ยที่ไม่ได้เปิดตัวหลายคนบอกว่าตัวกลับมาว่าจ๋าเองว่าเอ้ยทำไมจ๋าไม่เปิดตัวจ๋าจะกักกึ้งไว้ทำไมคือกึ้งดูหน้าน่าสงสารไง
อ๋อ
ต้องเข้าใจแล้วหน้าจ๋าก็ดูแบบว่าเฉียวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคนที่ไม่เปิดตัวคือกึ้ง
อ๋อคือกึ้งนั่นแหละอยากเก็บเป็นความลับนะฮะไปฟังเสียงน้องจ๋าแล้วกันเป็นน้องผู้หญิงนะฮะที่ออกมาพูดเรื่องความรักที่ไม่สมหวังก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันรวมถึงเธอตอบชัดจริงๆเมื่อวานนี้นะฮะสำหรับคำถามที่บอกว่าเลิกฝ่ายชายอ่ะเลิกไปแล้วเนี่ยไปกินข้าวดินเนอร์กับอ้ำพัชราภาซึ่งเป็นมือที่3หรือเปล่านะฮะเธอตอบชัดไปฟังครับ
อืม ค่ะ อืม
คงจะตอบสั้นๆนะคะว่าเราเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติไปแล้วอะเนาะแล้วก็พยายามที่จะปรับแล้ว แล้วก็พอถึงวันหนึงก็รู้สึกว่ามันคงปรับไม่ได้ละค่ะจ๋าก็เชื่อว่า พยายามแล้วทั้งคู่ค่ะก็ มันเป็นความสัมพันธ์ที่โตแล้วอะโตที่สุดแล้วแล้วก็ให้เวลากับมัน นานพอสมควรแล้วอะค่ะแต่ว่าในเมื่อมันไม่ได้อะเนาะมันก็ต้องทำความเข้าใจอะแล้วก็เดินหน้าต่อค่ะ
แต่ข่าวว่าทางครอบครัวพี่กึ้งเขาก็ไม่ค่อยปลื้มเราเหตุผลนี้ด้วยหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะแต่ว่าจริงๆคนชอบพูดไปอะค่ะจริงๆแล้วทางบ้านเขาน่ารักกับจ๋ามาก อยากบอกเลยว่า หลายๆคนเข้าใจผิดค่ะก็คือไม่ได้มีอะไรแบบนั้นเลยค่ะเป็นเรื่องของคนสองคน
อืม
พูดยากนะความรักของคนสองคนนะฮะบางทีเนี่ยการปิดตัวอยู่ใน
ใช่
มุมของตัวเองในแต่ละคนเนี่ยอย่างประเด็นของน้องจ๋าเนี่ยพอคุณ
อืม
กึ้งเนี่ยนะฮะไม่ยอมออกงานใหม่ไปเหมือนคู่รักคู่อื่นเนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาถูกจับจ้อง
อืม คือบางทีเนี่ยผู้หญิงเราก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะไม่ได้บางทีอย่างบุ๋มเองก็ไม่ได้ว่าต้องการต้องเป็นผู้ชายรวยต้องมา take care เราขอแค่อะไรรู้ไหมให้เกียรติกัน
อันนี้สำคัญนะฮะ
นี่สำคัญ
ก็ปิด job ไปเรียบร้อยคุณจ๋าก็บอกว่า
อืม
confirm นะฮะว่าไม่มี return แน่ๆเพราะว่า4
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยนางก็บอกแล้วว่ากว่าจะ
มัน
step ความรักทีละ step ทีละ step เนี่ยโอ้โหเหนื่อยเหลือเกิน
อืม เออแต่ละ step เนี่ยก็เหนื่อย
คือรักแล้วเหนื่อยก็ไม่ไหวนะ
แล้วก็โดนด่าอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยมันบอกว่าผู้หญิงมันก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะมันก็ไม่แฟร์นะคะยังไงก็อ่ะแต่ถ้าเกิดจะกลับมากึ้งจ๋าพี่บอกอย่างนิดนึงนะ ปรับตัวเองเยอะๆลูก
รู้จักทั้งคู่ใช่ไหม กึ้งไม่ตื่นหรอกป่านเนี้ย
บางวัน
บางวันนะไปอีกที่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเมื่อวานนี้เจอตัวเต๋อฉันทวิชช์เพราะว่าเข้ามาที่อสมทครับมาโปรโมทกิจกรรมสำคัญจริงๆเพราะเป็นกิจกรรมที่จะช่วยเชิญชวนให้คนไทยเนี่ยนะฮะรณรงค์ปลูกป่าถวาย
อืม
ในหลวงเอางี้อย่างง่ายๆนะฮะ
ค่ะ
PTT Forest in the Park นะฮะซึ่งเขาบอกว่าคนกรุงเทพก็ง่ายๆมากันที่ สวนรถไฟและกัน 28 29 30 พฤศจิกายนนี้นะครับก็จะไปที่สวนรถไฟเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นฟรีตลอดงานแล้วเขาก็จะเตรียมต้นไม้เตรียมกิจกรรมเอาไว้ให้ตรงนั้นเพื่อที่จะให้คนกรุงเทพเนี่ยได้สัมผัสกลิ่นอายของป่าได้เรียนรู้ดูหนังฟังเพลงจากเหล่าศิลปินแล้วก็ได้ปลูกป่าไปด้วยซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการที่ปตท.เขาจะจัดขึ้นเพื่อจะปลูกป่านะฮะในโครงการโอกาสครบรอบ
ค่ะ ว้าว อืม
20 ปีของโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว1 ล้านไร่ของปตท.ที่จัดมายาวนานตลอด
แต่
20 ปี
ค่ะแต่ไหนๆที่น้องเต๋อมาถึงนายเอ็นของเราแล้วเนี่ยนะคะจะไม่ถามเรื่องของความรักก็กระไรอยู่นะคะดังนั้นเราก็เลยขออัปเดตความรักของน้องเต๋อบ้างว่าตอนนี้สภาพจิตใจเป็นอย่างไรบ้างแล้วที่
แน่นอนต้องโดนเนาะ
เลิกลากับน้องพีคไปเนี่ยนะคะแล้วก็มีข่าวน้องพีคเจอคนที่3บ้างเจออะไรบ้างที่น้องเต๋อก็ออกมาแก้ข่าวนะคะออกมาแก้ตัวให้เหมือนกับว่าเอ้ยปกป้องฝ่ายสาวยังไงอย่างนั้นเลยนะคะซึ่งตอนนี้ บางคนบอกเต๋อสู้ไป
ก็ขึ้นมา2 กิโลแล้วเมื่อวานน้องเต๋อบอกว่าน้ำหนักผมก็ดีขึ้นซึ่งประเด็นที่จะโฟกัสก็คือว่าหลายๆคนก็บอกโอ้โหเต๋อนี่แมนโคตรๆแม้ว่าเลิกรักแล้วแต่ไม่เลิกที่จะทำธุรกิจด้วยกันไง
แต่ตอนนี้บอก ขึ้นมาแล้ว แล้วใน คือตอนแรกก็คิดอยู่ไงเต๋อบอกว่าก็คิดอยู่ว่าจะเลิกทำธุรกิจหรือเปล่าแต่เพียงแต่ว่าก็หลังจากคุยกับพีคแล้วก็คิดว่ายังพูดคุยกันได้ยังทำธุรกิจร่วมกันได้ตอนเนี้ยที่โทรศัพท์คุยกันเนี่ยก็คุยกันแค่เรื่องของงานเท่านั้นเองไม่ได้มีถามแม้กระทั่งสารทุกข์สุขดิบสักเท่าไหร่
ปนัดดาเธอต้องนึกถึงนะห้วงเวลาแห่งความเจ็บปวดเนี่ยเราจะต้องโทรกลับไปหาแฟนเก่าโดยที่ไม่คุยเรื่องอดีตของเราแต่กำลังจะต้องคุยกันเรื่องอนาคตของงานเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดและเราเชื่อมั่นว่าถ้าใครผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยนะใจเนี่ยนะต้องเต็มไปด้วยความรักที่แบบคือเต๋อดูเหมือนจะรักพีคอะแต่ว่าก็อย่างที่บอกไงจบแค่รักแต่ไม่จบเรื่องธุรกิจเพราะฉะนั้นอดีตไม่คุยกันคุยกับปัจจุบันและก็อนาคตเพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่างจะต้องโทรศัพท์เรื่องร้าน
มันแปลบนะ ใช่ อืม อืม เออ
เค้กร้านขนมที่เปิดด้วยกันนะฮะ
อ่ะ กับลง กำไรเท่าไหร่นะคะคนงานเป็นยังไง
Desert Warehouse ลงทุนทำเสื้อ่อีกแบรนด์เสื้อผ้าอีก
ใช คือถ้าเผื่อว่าตอนแรกเนี่ยโอเคต่างคนต่างเลิกกันไปเนี่ย
ครับ
นะคะแล้วก็คงไม่ต้องมานั่งเจอหน้ามานั่งคุยกันอยู่
ก็ห่างกันไปแล้วก็จบไงใช่ไหม
จบอ่ะแต่
นี่มันต้องเจอกันแล้วอยู่บริษัทเดียวกันอีกต่างหาก
แล้วคนที่มันคบกันมาตั้ง7 ปีนะ
ก็เราถึงบอกกันปนัดดามันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะถ้าให้พูดก็คือมันก็ปวดร้าวอยู่เหมือนกันนะฮะ
พูดไม่ออกแทนอ่ะ ใช่เราขนาดเราฟังเองเรายังรู้สึกนั่นเลยนะคะอ่ะไปฟังเจ้าตัวกันเลยนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรเจ็บปวดหรือเปล่ายังมีติดติดหรือเปล่านะคะไปฟังกันค่ะ
ก็ มันก็พยายามแยกเรื่องงานกับเรื่อง ส่วนตัวให้ออกอะไรเงี้ยฮะก็คุยกันก็จะคุยกันเรื่องงานซะเป็นหลักอะไรเงี้ยครับ ครับก็เรื่องความรู้สึกมันก็ปฏิเสธไม่ได้มันก็ต้องมีบ้างอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีแบบนึกถึงบ้างอะไรเงี้ย
มันจะมีปัญหาหรืออะไรยังไงไหมเรามอง
ก็ ถ้ามีปัญหาก็มาทายกันนะครับ ได้ครับถ้ามีปัญหาก็ทายกัน
ไม่ใช่ว่าปัญหาเรื่องงาน
ครับ อ๋อปัญหาอ๋อครับผมก็ มันแยกกันได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันเหมือนเรามีหน้าที่ชัดเจนในส่วนของเราว่าเราต้องทำอะไรบ้างเขาต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็ถ้ามีปัญหาก็มาคุยกันในเรื่องปัญหาอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวมาเป็นปัญหาในการทำงานอยู่แล้ว ครับมันไม่อยากให้มันมากระทบกันอะไรเงี้ยเพราะมันเหมือนเรื่องนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราก็ทำด้วยกันได้ ก็ทำเป็นการตัดสินใจร่วมกัน
แหมถ้าไปเล่นทำมุกยิงมุกขำกบเกลื่อนนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยก็ยังแหม
แต่ยิ้มไม่ออกนะแต่เท่าที่ดูหน้าเนี่ยยังยิ้มไม่ออกนะ
นะฮะ มีอาการเศร้าอยู่นะฮะทีแรกเนี่ยน้องเต๋อก็บอกกับทีมข่าวเราเหมือนกันบอกว่าตอนเกิดปัญหาเรื่องรักล่มก็อยากจะถอนหุ้นธุรกิจ2หุ้น2บริษัทที่ดำเนินการอยู่เหมือนกันนะฮะแต่เพราะว่าพีคก็ยืนยันว่าเรายังทำงานด้วยกันได้นี่
ค่ะ อืม
ฉันว่าอันนี้มันเหมือนในนี่ไหมรอความหวังครั้งใหม่ไหม
ไม่อ่ะ
เจ็บนะโธ่แต่ฉันทำไม่ได้นะฉันว่าเต๋อเก่ง
เจ็บ แต่ด้วยความรู้สึกที่บุ๋มคิดว่าเต๋อคงรักพีคมากอะ
นั่นไง
รักมากจนแบบคือสาวเจ้าพูดอะไรนะตอนนี้ก็ เออไว้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะที่ผ่านมาก็ยอมมาตลอดนะ
นั่นไง นั่นไงเห็นไหมนะฮะก็ให้กำลังใจแล้วกันนะฮะตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังใจฝั่งพี่เต๋อก็จะเยอะขึ้น
ใช
นะฮะน้อ่งพีคก็อย่างที่บอกไปว่าก็ออกมาชัดเจนนะว่า
อืม
รักอย่างเดียวไม่พอสำหรับเธอมันต้องเข้าใจแล้วก็เรื่องของไลฟ์สไตล์ชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นก็จบไปแล้วล่ะ
ใช่ แต่เชื่อไหมหลังจากเนี้ยนักข่าวต้องเล่นประเด็นต่อ
ว่า
ทำไมถึงไม่ ยอมให้เต๋อถอนหุ้นไป ไปขอเลิกกับเขาแล้วทำไมไม่ขอ นะชีเพราะว่าถ้าเกิดถอนหุ้นไปแล้วชีจะหุ้นกับใครแล้วชีก็ระส่ำทางธุรกิจหรือเปล่าเต๋อจะโดนอ่ะเต๋อคือพีคจะโดนหนักกว่านี้สงสารพีคเหมือนกัน
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ไง SMS ส่งเข้ามานะฮะหลายจังหวัดหลายคนหลายท่านเมื่อกี้บอกว่าแถวแฮปปี้แลนด์นู่นบางกะปิก็อากาศเย็นนะฮะ ต่างจังหวัดตอนนี้อากาศเริ่มจะเย็นแล้วนะหลายหน่วยหลายองค์กรก็เริ่มที่จะจัดคลายหนาว
ใช่ ฉะเชิงเทราก็เย็น
แต่เลี้ยวเรียนเหรอ
ชัยแปดริ้วเย็นแล้วชัยภูมินะคะ
ชัยภูมิของกระเป๋าเนี่ยชัยภูมิเนี่ย
ชัยภูมิของกระเป๋าอ่ะมานะคะ SMS เข้ามาขอบคุณที่ชมว่าสวยด้วยนะคะรู้สึกดีใจจังเลยเอ้ย
ถ้าอยากดูภาพ wedding พรีเวดดิ้งของปนัดดาเต็มๆเนี่ยนะฮะก็ไปดูกันได้ที่ Facebook ของตกมันบันเทิงด้วยนะฮะหรือว่าทาง
ค่ะ
Facebook NineEntertain ก็ได้ยังเข้าไปดูกันได้นะฮะแล้วก็สุดท้ายนี้ในช่วงแรกนี่นะฮะต้องโปรโมทนิดนึงนะฮะ
อันนี้
สำหรับ MCOT Box นะฮะนี่ค่ะเป็นกล่องที่จะดูทีวีดิจิตอลนะฮะ3รูปแบบเนี่ยสวยงามนะฮะ
ค่ะ MCOT HD Box ค่ะ
ใช้มาแล้วนะเนี่ย ลดใช้ง่ายต่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ที่สำคัญก็คือคุณผู้ชมที่ขณะนี้นะฮะดูเราแล้วก็ดูผ่าน
ค่ะ
MCOT Box เนี่ยนะฮะอย่าดูอย่างเดียว
อืม
คุณจะมีสิทธิ์รับรถ
ค่ะ
รับทองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะรีบเลยส่วนใครที่มีคูปองซื้อของกสทช.นะฮะแลกซื้อทีวีดิจิตอลเนี่ยก็ให้ไปซื้อของ
อืม
MCOT Box เรา MCOT
ค่ะ
Set เนี่ยนะฮะ MCOT HD Box เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อคุณซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะคุณก็ง่ายๆเลยคุณก็ส่งหมายเลขเครื่องของคุณเนี่ยเข้ามาแล้วก็ส่ง
อืม ค่ะ
SMS นะฮะ 4111013 พิมพ์ชื่อนามสกุลพร้อมหมายเลขเครื่องมันก็จะมีระบุหมายเลขเครื่อง
นี่หมายเลขเครื่องแบบนี้
ยังไงเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวภาพจะตัดเข้ามาหมายเลขเครื่อง ปุ๊บเมื่อมีหมายเลขเครื่องคุณก็ดูหลังกล่องหลังอุปกรณ์ที่คุณซื้อเนี่ยมันจะมีหมายเลขเครื่องอยู่คุณก็พิมพ์เข้ามาพร้อมชื่อนามสกุลนะฮะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ส่ง SMS เข้ามาจบเลยนะฮะคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นทั้งทองค่ะแจกทุกวันนะฮะสร้อยคอทองคำสวยงามมากและรางวัลใหญ่ก็คือรถกระบะ คันงาม
ไตรตันเลยนะ
มิตซูบิชิไททัน
มิตซูบิชิไตรตัน รวมของรางวัลกว่า1 ล้านบาทเนี่ยนะคะแจกกันไปเลยอย่าลืมนะคะชื่อนามสกุลพร้อมหมายเลขเครื่องนะคะของ MCOT HD Box นะคะมาที่หมายเลข 4111013 นะคะ
ไม่จำเป็นเฉพาะคนที่ซื้อใหม่เท่านั้นนะฮะคนที่ซื้อเดิมอยู่แล้วเนี่ยนะก็ส่งได้เคยซื้อแล้วก็ส่งได้ถ้าใครยังไม่มีคูปอง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ที่จะไปแลกซื้อก็ไปซื้อมาแล้วก็ส่งก็มีสิทธิ์ได้อีกนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ค่ะ ถูก ค่ะนะคะวันนี้ก็ หมดเวลาในช่วงนี้แล้วนะคะในช่วงหน้า
ช่วงแรกโฆษณาเดี๋ยวกลับมาจะพาไปอเมริกานะฮะไปดูกางเกงมวยกับนักร้องที่ดังที่สุดในโลกตอนนี้ค่ะ
เหรอว้าว
อยู่กับตกมันส์บันเทิงนะฮะแหมในช่วงท้ายแบบนี้แน่นอนว่ามีภาพบรรยากาศสุดพิเศษมาฝากกันนะฮะเมื่อวานนี้ก็เป็นข่าวไปทั่วโลก
ว้าว เดี๋ยวนะพี่บุ๋มเบลล่ากับเวียเลิกกันหรือยังคะ
โอ้ตายอย่างมั้ง
ห่างห่างห่างแบบห่างมาก
ห่างมาก
ห่างมาก
ห่างมากนะ
ห่างมากมาก
เกือบเลิกยัง นะ
ค่ะ
ตามนั้นนะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ฮะก็มีการแพร่ภาพของนักร้องคนหนึ่งนะฮะขึ้นทางโซเชียลของเขาซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นนักร้องระดับโลกแล้วเนี่ยนะฮะภาพที่มันแพร่ออกไปเนี่ยมันก็กลายเป็นภาพดังไปเลยทีเดียวนะฮะและภาพอะไรล่ะภาพที่เขาแพร่ก็คือเป็นภาพของกางเกงมวยที่ทางอสมทเราเตรียมไปให้
อืม ถูกต้อง อ้าว เลิศตรงนี้
เนี่ย
นี่ดูซะก่อน
แอสตันนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกคนเสื้อขาวนี่แหละเป็นหนึ่งในสมาชิกของ
ค่ะ
Five Summer of Five Second of Summer นะฮะหรือ Five Sauce ซึ่งเป็น
ค่ะ ป๊อปพัง
บอยแบนด์เป็นป๊อปพังเป็นนักร้องวงเนี่ยนะฮะที่โด่งดังมากตอนนี้นะฮะในโลกใบนี้ใครก็ต้องรู้จักเลยว่าวัยรุ่นเนี่ยนะฮะเขาเนี่ยทำกิจกรรมที่ลอสแองเจลิสที่
ค่ะ
LA ทีมของอสมทเราก็ได้รับเลือกให้เป็นสื่อเดียวของประเทศไทยให้เข้าไปร่วมงานนะฮะ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยเอากางเกงมวยสัญลักษณ์ของคนไทยไปฝากเราก็ไม่คิดว่าเขาจะปลื้ม
เออ
พอให้ปุ๊บหยิบใส่ถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นโซเชียลเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะและส่วนสองสาวผู้โชคดีนะคะคือน้องอิมรมรวินทองมาและน้องป่านปานกมลทัศนพงศ์นะคะสองผู้ชนะเลิศจากกิจกรรม
เป็นผู้ชนะเลิศ
NineEntertain Surprise Trip ครั้งที่ 16 ค่ะก็ได้เต็มตากับคอนเสิร์ตกว่า 1 ชั่วโมงครึ่งที่ 4 หนุ่มไมเคิลลุคแอชตันและคาลัมนะคะก็ได้จัดเต็มให้กับแฟนเพลงประมาณ 17,000 คนอุ้ยสนุกสุดมันกันบนทุกแบบทุกนาทีกันเลยเนี่ยนะคะ
ใช่นี่เป็นบรรยากาศบริเวณหน้าสถานที่จัดงานนะฮะ อันนี้เป็นคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็เป็นการจัดงานที่จะให้แฟนรายการของแฟนๆของเขาทั่วโลกประมาณ 40 ประเทศเนี่ยนะฮะไปรวมตัวกันที่นั่นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าเป็นการรวมตัวครั้งสำคัญของหนุ่มๆเขาแฟนคลับก็
โอ้โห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 
นี่แหละฮะแฟนคลับชาวไทยของเราเนี่ยนะฮะก็
โอ้โห โอ้ย
ฟินค่ะ ต้องบอกคำนี้
อย่าให้เสียชื่อลูกอย่าให้เสียชื่อลุย
นางฟินมากนางฟินมากนะฮะ
โอ้ยก็นางได้ไปถึงตรงนู้นได้ดูของจริงอ่ะมันไม่ฟินก็แปลกแล้วอ่ะนะคะ
แล้วภาพปนัดดาเธอรู้ไหมว่าอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เต็นเขาส่งมานะเธอรู้ไหมว่าภาพที่เขาทวิตไปเมื่อวานนี้นะฮะที่เป็นภาพใส่กางเกงมวยของสี่หนุ่มเนี่ยมีคนเข้าไปดูเนี่ยนะฮะปัจจุบันเนี่ย3
ค่ะ ค่ะ
ล้านกว่าคนแล้ว
พระเจ้า
3-4 ล้านคนเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าโลโก้ของ
คิดถูกจริง
NineEntertain เราที่ติดออกไปเนี่ย
ๆค่ะ
เราก็แอบปลื้มเล็กๆนะฮะว่าเขาชอบกางเกงมวยและคำว่าสัญลักษณ์กางเกงมวยของไทยเนี่ยฝรั่งเห็นจะรู้เลยว่านี่คือ
คิดถูก
Thai boxing
ถูกต้องนะคะแล้วก็โด่งดังมากเลยอย่างล่าสุดที่ดิฉันไปฮ่องกงก็มีแบบว่าร้าน Thai boxing โดยเฉพาะเลยนะดังนั้น Thai boxing เนี่ยนะคะเป็นตัวเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยนะคะที่เราภาคภูมิใจอย่างมากดังนั้นขอบคุณมากๆสำหรับสี่หนุ่มที่ใส่กางเกงมวยให้กับเราแล้วก็
ใช่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะที่อสมทเราเอากางเกงมวยไปฝากนักร้องดังระดับโลกก่อนหน้านี้เราเคยเอาไปให้หนุ่มๆ
ใช่
One Direction ด้วยหนุ่มๆวันนั้นก็ใส่แล้วก็ทวิตขึ้นเหมือนกันนะฮะ
เลิศตรงนี้ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีอีกเลดี้กาก้าเราก็เคยเอากางชุดมวยไปให้เขา
โอ้
เลดี้กาก้าก็ชอบมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
ย
อย่างที่บอกไปว่าชาวตะวันตกเนี่ยโดยเฉพาะดาราต่างๆเนี่ยจะรู้จักกางเกงมวยของไทยนะฮะและภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นภาพคอนเสิร์ตใหญ่ที่ Five Sauce นะฮะ Five Seconds of Summer เนี่ยเขาจัดขึ้นที่ลอสแองเจลิสซึ่งอย่างที่บอกไปนะฮะว่า
Five seconds ค่ะ
NineEntertain ก็เป็นสื่อเดียวนี่แหละที่ไปคว้าตั๋วมาได้เพราะตั๋ว 1,800 ใบเนี่ยนะฮะหมดในเวลาแค่ 15-16 นาทีเท่านั้นเองตอนขายบัตรเนี่ยเราก็ไปกว้านซื้อมากันได้
โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น แต่พวกเราก็เก่งเหลือเกินที่ไปได้ตั๋วมาเอาไปดูคอนเสิร์ตกันสักนิดนึงนะคะไปฟังว่าเขาสัมภาษณ์อะไรกันมาให้เราบ้างค่ะ
ค่ะ
พอเขาออกมาปุ๊บอะคือหนูร้องไห้เลยอะคือแบบตื้นตันใจมากแบบว่าวันนี้มาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฟินมากค่ะแล้วแบบเต้นตลอดเลยไม่หยุดเลยค่ะแบบโหสุดยอดจริงๆอธิบายเป็นคำพูดไม่ออกเลยอะค่ะ
อยากบอกอะไรแฟนคลับทั่วโลกโดยเฉพาะแฟนคลับชาวไทยที่ได้ดูอยู่ฮะ
ค่ะอยากจะบอกว่าเรามาดูแทนแล้วนะอะไรอย่างนี้แล้วก็ ติดตามNineEntertain ด้วยอัปเดตตลอดเลยค่ะ
ค่ะก็ตีหนุ่มเก่งจริงๆนะคะก็ขอให้สนับสนุนต่อไปเรื่อยๆค่ะสุดยอดจริงๆ
แม่นี่ก็เป็นความพิเศษสุดที่อสมทนะฮะข่าวบันเทิงของเราของอสมทเนี่ยจัดให้ก่อนหน้านี้ก็มีไปหลายคอนเสิร์ตแล้วนะฮะก็ติดตามแล้วกัน NineEntertain ก็ยังตอกย้ำกันเป็นผู้นำข่าวบันเทิงของประเทศไทยอยู่นะฮะไปทั่วโลกฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะเรา3คนนะคะยกเว้นพี่เต้นให้นอนพักผ่อนไปก่อนเนี่ยนะคะมีบุ๋มมีพี่บอยมีพี่เต้น
ครับ เจ๊แมม
มีพี่เจแหม่มเนี่ยค่ะก็จะไปรับรางวัลตาช่างทองนะคะบุคคล สังเคราะห์เขาเรียกบุคคลสงเคราะห์ดีเด่นแห่งปีค่ะรายการตกมันบันเทิงของเราได้รับการพิจารณาได้รับรางวัลนี้ด้วยนะคะเป็นการรับประทานโล่รางวัลเกียรติยศของสหพันธ์กรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยและสมาคมสถาบันคุ้มครองสิทธิประโยชน์ผู้บริโภคนั่นเองนะคะตอนบ่ายโมงเป็นต้นไปค่ะที่ศูนย์การประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ถนนวิภาวดีใครจะมาเจอพวกเราก็มากันได้นะคะ
ค่ะ ไปเจอกันได้ค่ะอยู่แถวนั้น วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับตกมันส์บันเทิงพรุ่งนี้มีการประกวดนางสาวไทยถ่ายทอดสดทางบนไนทีวีเราไม่เจอกันเจอกันอีกทีวันจันทร์เลยนะฮะ 7 โมงค่ะวันนี้ลากันก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตกมันบันเทิง รวมความสนุก เรื่องราวแปลกๆที่คุณอาจไม่เคย จะได้